คุณปู่ Mishima เฮฮาชินะครับผมตัวนี้เป็นตัวที่เราเก็งกันไว้ว่าเอ้ยใช้ใน dungeon น่าจะมันแล้วก็ใช้งานได้ดีกับพวกธาตุลมนะในวันนี้เรามาดูตัวนี้กันนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ 2noobs Summoners Cast นะครับก็ได้คุณปู่ Mishima เฮฮาชิมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการเอาคุณปู่ Mishima เฮฮาชิมาแบบรวดเร็วนะก็คือนี่จะมีกิจกรรมมานะครับเฮฮาจิ Mishima นะครับ giveaway นะก็ ตัวนี้จะมาพร้อมกับเซต rune Rage กับ Blade ด้วยนะครับ แต่นี่คือผมก็ทำการปรับให้มันสอดคล้องกับไอ้เจ้าตัวทีมที่ลุย dungeon ธาตุลมที่ผมทำแล้วนะเนี่ยนะฮะแต่ว่า rune ที่เขาให้มาก็ถือว่าไม่ได้แย่นะฮะเป็น rune ที่ดีด้วยแหละนะครับก็ใช้งานได้แต่พอดีพวก speed พวกอะไรไม่ตรงกัน ก็ถือว่าเป็น rune ที่มีคุณภาพระดับหนึ่งนี่แหละนะครับก็วิธีการได้มานะก็ต้องแบบผ่าน mission ทั้งหมดเนี่ย10 mission นะครับ Mr. X เนี่ยก็จะอยู่ใน arena เนาะส่วนใหญ่แบบทุกๆ รอบที่แบบว่ามีการ ทำกิจกรรมเอาตัว collab มาเนี่ยก็จะมีเพื่อนๆถามมาเยอะว่าเอ้ย Mr. X อยู่ที่ไหนอยู่ใน arena นะครับผมก็เราสามารถสู้กับ Mr. X ได้เลยนะครับ อันนี้ทำการ summon นะครับผมตัว Tekken Collaboration เนาะก็เนี่ยเราก็ทำตาม แต่ละโหมดที่เขาบอกมานะอย่าลืมทำให้ครบ 10 อันนะพอได้ครบ 10 อันปุ๊บเนี่ยก็ใน day 1เราก็จะได้ Mishima เฮฮาชิเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะเจ้าตัวนี้มันแบบว่าทำไมมันถึงเหมาะกับ dungeon ธาตุลมนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันด้วยว่าแบบไอ้ความโอเคของมันเนี่ยอยู่ที่ระดับไหนนะครับจริงๆก็แบบพอลองใช้ดูแล้วอย่างเงี้ยเพื่อนๆจะได้รู้กันว่าแบบเอ้ยโอเคมันประมาณนี้นะ damage ประมาณนี้อะไรแบบนี้นะครับก็ตัวนี้น่าสนใจตรง Leader Skill เนี่ยชัดเจนมากเลยนะครับ เป็นการเพิ่ม damage ให้กับ dungeon 44%นะครับ Tempest God Demon Fist นะท่า 3 นะครับ ก็ให้ buff อมตะตัวเองนะbuff การตายนะครับ1 turn นะ Endure นะฮะแล้วก็โจมตีศัตรูนะครับทำให้ติดdebuff block buff 2 turn นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ายิ่งศัตรูเนี่ยมี debuff เยอะเนี่ยก็จะยิ่งทำ damage แรงขึ้นไปด้วยนะท่านี้ skill cooldown อยู่ที่ 4 turn นะครับค่อนข้างนานอยู่นะ ท่า2นะครับ Thunder God Fist นะโจมตีศัตรูทั้งหมด 4 ครั้งนะครับผมในแต่ละครั้งก็อันนี้คือโจมตีแรงตาม Max HP ด้วยนะครับ แล้วก็ท่านี้แต่ละฮิตเนี่ย จะมีโอกาสในการทำให้ติดเกราะแตกด้วยนะครับ อัพเต็ม Activation อยู่ที่ 30%ในแต่ละฮิตนะครับ skill cooldown อยู่ที่ 3 turn นะถ้าอัพเต็มนะครับ อันนี้ Demon Wings Demon Wings ก็เป็นการโจมตีศัตรูนะครับตาม Max HP นะแล้วก็มีโอกาสในการทำให้ติดเจ้าตัว debuff ปีกแดงด้วยนะครับ ก็ตี 2 ฮิตนะฮะตี 2 ฮิตก็โอกาสในการติดปีกแดงจะอยู่ที่ 50%นะครับ แต่ตัวนี้ผมก็ยังไม่ค่อยเชียร์ให้เป็นตัวเปิด แล้วก็ใส่ปีกแดงนะเดี๋ยวเราลองมาดูใน content ที่แบบมีการ test กันบ้างกันละกันนะครับเอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะสำหรับทีมที่เอาไว้ลง เจ้าตัว Steel Fortress นะครับลำดับการออกตัวก็จะเป็นนี่ผมจะเอานี้ออกก่อนนะแล้วก็ตามด้วยโจ๊กนะครับโจ๊กก็จะปาไพ่นะครับ แล้วก็อันนี้โจ๊กปาไพ่เนี่ยต้องบอกก่อนนะว่าไม่ได้ติดทุกครั้งนะครับมันแบบว่ามันมีเรื่องของความ RNG อยู่อันนี้แบบลองทำ example team ออกมาดูก่อนนะครับแล้วก็ Cowgirl เป็นตัวเปิดนะครับพอเปิดตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของเฮฮาชินะครับผมเจ้าตัวแส้ไฟมาก่อนแล้วก็เฮฮาชิเป็นตัวปิดนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูในมุมของการทำ damage กันว่าทีมนี้เวลาลง Steel Fortress หน้าตาเป็นแบบไหนนะ นี่นะครับปึ๊บโจ๊กปลานะอันนี้แบบทำตัวดีนะฮะปกติไม่ทำตัวดีเท่าไหร่นะ ยิงปึ๊ดเปิดนะครับแซ่นะครับTempest Demon God Fist เห็นไหม damage อยู่ที่ประมาณ 57,000นิดๆนะครับก็ เป็น damage โดยรวมนะฮะอันนี้นะ เนี่ยแล้วก็แบบเห็นไหมอันนี้โจ๊กไม่ปานะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกอันหนึ่งด้วยที่แบบว่าผมใช้มังกรแสงมานะครับเติบอันนี้ปีกแดงติดนะถ้าปีกแดงไม่ติดนี่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งใช้เวลาอีกหน่อยหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้นะเนี่ยปึ้งต่อยทะลุมาจะเห็นได้ว่ามันไม่ได้แรงมากขนาดนั้นนะครับเมื่อเทียบกับแบบพวกโพล่าไฟพวกอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตีป๊อกป๊อกเข้าไปเห็นไหมฮะก็ยังถือว่าเป็นตัว ตำแหน่งที่ damage ของมันก็ยังกลางๆอ่ะมันไม่ได้แบบว่าแบบแรงปี๊ดเลยอะไรแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันอันนี้40กว่าวินะครับ เดี๋ยวเราแต่ว่าถ้าจะเร็วๆหน่อยก็คือแบบโจ๊กปลาอะไรอย่างเงี้ยนะก็ยังมีลุ้นบ้างนะอันนี้แบบเดี๋ยวผมลองอีกแบบหนึ่งที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับก็จะเป็น นี่มังกรแสงอยู่นี่นะครับเซราสนะอันนี้เป็นแบบเซราสนะครับเซราสก็จะ crit rate แบบชัวร์ปืดเลยนะฮะ นี่ปึ้งเซราสยิงปึ้งอะไรเงี้ยอันนี้แบบจะชัวร์ปีดเลยนะครับ นี่ปึ้งยิงทะลุเข้าไปนะแซ่ฟาดปั้งปั้งเฮฮาชิ Tempest Thunder God Fist เข้าไปเลยนะครับ เนี่ยมันก็จะแบบเกาะแตกหน่อยนึงปึ้งอุกกาบาตลงอะไรอย่างงี้นะครับ นี่อันนี้ก็ทำให้ติดปีกแดงนะครับแซ่ฟาดเนี่ยอันนี้แบบว่าจะเห็นได้ว่าเฮฮาชิอ่ะมันไม่ได้ damage มันไม่ได้แบบว่าชัวร์ทะลุได้มากเท่าตัวที่แบบเจาะๆแรงๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่าถ้าเกิดว่ามีตัวที่แบบแทนที่ได้ดีๆอย่างเงี้ยก็พวกแบบ แวมไพร์ลมใช่ไหมอะไรอีกอ่ะ แวมไพร์ลมก็ได้ใช่ไหมหรืออีกแบบหนึ่งก็พวกตัวที่แบบว่ามันแบบมันเจาะแรงๆอ่ะก็ยังมีอีกหลายตัวนะครับหมวยลมอย่างเงี้ยก็ยังใช้ได้ใช่ไหมเนี่ยอันนี้เป็นแบบรูปแบบที่เป็นมังกรแสงนะก็ยิงวางระเบิดตุ้มตั้มอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าถามว่าตำแหน่งมันแบบของเฮฮาชิอ่ะมันเป็นตัวแบบทำ damage เดี่ยวทะลุอย่างนั้นน่ะมันได้ขนาดนั้นไหมมันก็ทำ damage ได้ระดับหนึ่งอย่างเงี้ยเคนไฟอย่างเงี้ยก็ยังแบบมี branding มีอะไรใช่ไหมแต่ไอ้เจ้าเนี่ยมันแบบมันไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะมันแบบมันกึ่งๆอ่ะ damage ก็ไม่ถึงเท่าไหร่แล้วก็อีกอันหนึ่งคือแปะปีกแดงก็ต้องลุ้นด้วยใช่ไหมเพราะว่ามันมีท่า2ที่มันไม่ได้แปะปีกแดงด้วยอะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็ คิดว่าอันเนี้ยอาจจะต้องแบบไอ้รอการประกอบทีมอีกหน่อยนึงอ่ะต้องมีการแบบว่า digest หรือว่า <laughs> ย่อยอีกหน่อยนึงสำหรับเฮฮาชิธาตุไฟนะครับ เนี่ย30กว่าวินะสมมตินะอันนี้แบบว่าออก RNG ได้แบบเต็มที่แล้วนะครับแล้วก็ rune นี่ก็ต้องยังทำได้อีกระดับหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราลองไปดูกันต่อแล้วกันอีก dungeon หนึ่งที่น่าสนใจเนาะก็คือเจ้าตัวหนอนเนี่ยแหละนะครับหนอนสีนะอันนี้ผมก็จะมีตัวทำเกาะแตกทำอะไรอย่างนี้อยู่เนาะสมมติว่าเราเอาเฮฮาชิเนี่ยไปแทนใครดีนะอันนี้เรามีฮาปูแล้วอันนี้เกาะแตกนะครับสำคัญนะ อันนี้ เราลองเอาเฮฮาชิไปนะครับเฮฮาชิแล้วก็เพิ่ม lead นะครับแทนคารี่ก็แล้วกันนะเดี๋ยวเราลองดูว่า damage ที่ทำได้มันจะประมาณไหนประมาณนี้นะก็แน่นอนเลยนะครับอย่างหนึ่งอ่ะเจ้าตัว หนอนสีเนี่ยโดยเฉพาะธาตุลมเนี่ยมันก็ต้องเป็นตัวที่เอาไว้นี่เนาะมันก็ต้องเป็นตัวที่แบบว่า ใช้ธาตุไฟในการลุยนะครับเดี๋ยวเราลองมาดู damage ที่ทำได้กันนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ content ที่ประมวลธาตุลมล้วนๆเลยนะครับปึ๊บปึ๊บเนี่ยเฮฮาชิเอนเจอร์ต่อยเข้าไป 50,000 กว่านะครับ ก็ถามว่าแบบเอ้ยวาวซ่าไหมก็อาจจะแบบ ก็เป็นตัวที่แบบอ่ะพอทำเกราะแตกได้บ้างทำอะไรได้บ้างนะเนี่ย Thunder God Fist อะไรเงี้ยเกราะแตกได้ทำ damage ได้ อันนี้ก็รวมๆอยู่ที่ 4 ล้านกว่า แต่ว่าแส้ไฟก็ยังทำ damage ทะลุเดี่ยวได้ดีกว่านะครับ เนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ก็ นี่ heal เข้าไปนะครับ เนี่ย Thorn of Destruction นะมาปึ๊บเจาะนะครับ ปึ๊บปึ๊บต่อยเข้าไปนี่ฮะ Lightning Roll ต่อเลยโอ้โห เนี่ยเราก็โดนไฟช็อตไปเรื่อยๆนะเพอหน้าฮิวไม่ทัน ปึ๊บเนี่ยลงมานั่งซิเรียบร้อยโพละเนี่ยก็เนี่ยครับประมาณสักแบบ5 ล้านกว่านะก็ไม่ได้แย่ไม่แย่ไม่แย่นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูที่ <laughs> dungeon ธาตุไฟกันบ้าง dungeon ธาตุไฟที่ผมไม่แน่ใจว่าแบบว่ามันจะ work ไหมนะเดี๋ยวลองเดี๋ยว dungeon ของสามหัวธาตุลมนะครับ เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันนะ dungeon สามหัวธาตุลมใช่ไหม ก็อาจจะพอได้มั้งนะแต่เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับอันนี้ สามหัวธาตุลมอยู่ตรงนี้นะ นี่ฮะ Rift dungeon ธาตุลมนะ เอาอย่างอีกDimension Hole อันนี้นะฮะRift Raid นะธาตุลมนะครับเลเวล5นะ ถามว่า เอามาใส่ตรงนี้ไหม ลองดูนะครับ แต่ผมว่ามันไม่ค่อยมันอาจจะไม่ค่อยส่งผลเท่าไหร่มั้งนะเนี่ยมันใช้ lead ไม่ได้ด้วยนะครับ เนี่ยใช้อันนี้ดีกว่าอะไรแบบนี้นะเนี่ยมี crit rate นี่อะไรเงี้ย crit rate 13 29เนี่ยของพวกธาตุลมก็เอาไปลุย เนี่ยสามหัวลมนะครับเกาะแตกปึ๊บปึ๊บอาการเป็นยังไงดูซิ เนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ branding เข้าปังปังไฟเผา <laughs> อะไรแบบนี้นะฮะ มันมีแบบ มันมีสำหรับสามหัวลมอ่ะมันคงจะได้ผลดีกับแค่เฉพาะการตีแล้วเพิ่ม damage ตาม debuff ที่มีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เนี่ยฮะ Tempest God Fist นะปังเห็นไหมไม่ได้แบบแรงมากเท่าไหร่ไม่ได้แบบแรงมากเท่าไหร่นะครับเทียบกับ Emperor ธาตุไฟที่มีอยู่แล้วนะ ผมว่าอย่างไอ้เจ้าตัวสามหัวลมเนี่ยก็ ไม่ได้ ว้าวมากขนาดนั้นน่ะเป็นแบบเป็นธาตุไฟที่เป็นตัวที่เป็นตัวแทนบางตัวได้เท่านั้นเองนะแบบไม่ได้ขนาดนั้นเดี๋ยวเราดูรอบที่2กันนะเนี่ย เกาะแตกใช่ไหมปึ๊บโดนขยี้ก่อนนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บขยี้ก่อน ไฟไหม้ไฟเผาปั๊บปั๊บได้เอาแส้ไฟแบบตีเดี่ยวยังชัวร์กว่าเลยอะไรแบบนี้นะ Mishima เฮฮาชิมันยังแบบต้องลุ้นเยอะพอสมควรนะครับ อึ๊บ นี่อันนี้แบบอิวนูกลับมานะ1 2 3อะไรแบบนี้นะ ตัด เกาะแตกเรียบร้อยTempest God Fist ปัง <laughs> อันนี้เฉยๆเฉยๆนะยังเฉยๆอยู่นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูถัดไปนะครับ อันถัดไปที่เราจะ test กันนะครับ ก็จะเป็น เจ้าตัวนี้เนาะ เรายังเหลือ Spiritual Realm ได้ไหม ยังเหลือ Spiritual Realm Spiritual Realm จะเป็นแบบไหนกันนะแล้วเหลือ Punisher Clip ด้วยนะแต่ Punisher Clip ผมไม่แน่ใจว่ามันว้าวไหมนะครับ เดี๋ยวลองอันนี้ดูนะ ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกันเดี๋ยวลอง Punisher Clip ก่อนก็ได้นะครับแต่อันนี้แบบยังไม่ได้ test เยอะเลยอันนี้แบบเพิ่ง test ของ Punisher Clip เลยนะฮะ แค่อยากจะดูว่าในมุมที่แบบเอ้ยถ้าเกิดว่าเป็นแบบเอาไปตีบอสแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่ยังโดนอยู่นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคสี เข้ากลางนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บมีแบบ debuff block นะ ปึ๊บโอเคใช้โครได้นะครับ Mishima บอกเอ้ย คุณปู่เฮฮาชิบอกว่าเอ้ยทำเอาฉันมาทำอะไรกับฝูงม้าเนี่ยฮะ <laughs> โดนยิงโดนตีไปเป็นปกตินะครับTempest Thunder God Fist เติร์ดเติร์ดเติร์ด ต่อยเข้าไปนะครับ test ดู buff นะครับ ไม่มี debuff block ด้วยอันนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บตึง น่าจะยังมาใช้ Tempest Thunder God Fist ไม่ได้นะนี่ หรือได้แล้ว ลากกันออกมาตีๆเข้าไปนะฮะ ปัก แต่จริงอันนี้ Leader Skill ใช้ของเฮฮาชิน่าจะดีกว่าเนาะว่าทำ damage ได้ดีกว่านะ เดี๋ยวลองอีกทีหนึ่งนะครับลองแบบว่าให้เฮฮาชิเป็น lead ดูบ้างจะแรงขึ้นไหมนะครับ โอเค Quit เราลองเอา นี่นะครับเฮฮาจิไป อยู่เป็นตัวแรกนะอันนี้แรงกว่า อันนี้แรงกว่านะครับ แรงกว่า Vampire Lord แต่แน่นอน Vampire Lord มันไม่มี buff attack ให้นะสิ เติบเติบหนึ่งตัว ปึ๊บ <laughs> ตีไม่ติด crit ด้วยนะ มันธาตุแสงนะครับ light อันนี้แบบตีตัว light ธาตุใช่ไหมต้องแบบ crit rate 100อะไรเงี้ยนะ อันนี้แบบตั้งใจทำมาตีลมเฉพาะเลย ก็เลยอาจจะมีช่องว่างอยู่บ้างนะครับตึ๊บ พับพับได้ละ เฮฮาจิเตะนะสิ โชว์ skill กัน โอ้โห ใช้ท่า 3 เข้าเลย ก็ถามว่าแรงไหม แบบมี buff attack ก็พอใช้ได้บ้างนะ อย่างนี้นะ เปิดอันนี้เอา debuff block ใส่เข้าไปนะครับ จะได้แบบไม่โดน buff speed นะ ดูพอใช้ได้นะเนี่ยฮะ Tempest Thunder God Fist หน่อยไหม เปิบเปิบเปิบนะฮะ buff attack นะเปิบ ใช้กับ Punisher Clip พอได้นะ พอได้พอได้นะครับ 40 กว่าวิก็ไม่ได้เร็วมากอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกอันนึงคือ Spiritual Realm นะ ผมว่า Spiritual Realm น่าจะแป๊กนะ <laughs> มีแนวโน้มว่าจะแป๊กพอสมควรอ่ะ เปลี่ยนจากเคนแล้วกันนะ เปลี่ยนจากเคนมาเป็นเฮฮาชิแล้วกัน หน้าตาคล้ายๆกันนะครับ <laughs> มาปุ๊บ นี่ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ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  เจาะเข้าไป จึ๊บจึ๊บเจาะเข้าไปนะครับ นี่ เราใช้ไอ้เจ้าตัวนี้ด้วยนะ เนี่ยเราจำเป็นต้องใช้ เจ้าตัว Magic Knight ไฟด้วยนะครับ Magic Knight ไฟก็เป็นตัวที่แบบว่า ช่วยได้ใน การทำ damage นะ ปึ๊ด ปึ๊ดปึ๊ด เฮฮาจิไม่ทัน เฮฮาจิค่อนข้างแป๊กในระดับหนึ่งเหมือนกันนะ ปึ๊บไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะครับโหอันนี้แบบ ผมว่าผมยังประกอบทีมดีๆไม่ได้ใช้เฮฮาจิเนี่ย <coughs> แหกเลยนะฮะ สวนไปปึ๊บ ผ่านแบบเฮฮาจิตายนะครับ ก็40กว่าวิไม่ได้เร็วมากนะครับ เรามา test เฮฮาจิกันอันนี้อีกสักรอบนึงแล้วกันนะ ไม่สิแต่อันนี้ไม่ได้ เพราะว่าอันนี้เดี๋ยวต้องให้เฮฮาจิเป็น lead เพราะว่า สามารถที่จะทำleader skill ที่เป็น damage ได้มากสุดนะขึ้นมาอีก 44% นะครับ ต้องใช้ lead คุณปู่แล้วล่ะ มาปึ๊บปึ๊บ ปักปักปัก แล้วแบบว่าบางท่าแบบมันละเมียดละไม <laughs> มันแบบว่าท่าตีมันละเมียดละไมอะเห็นไหมมันช้าไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าเกิดว่าตรงนี้ทำ damage พอใช่ไหมก็ จะสามารถทำให้เฮฮาจิขึ้นมาต่อได้เร็วขึ้นด้วยนะ อันนี้แบบว่าอาจจะช้าไปนะครับ เนี่ยเห็นไหมแบบท่าตีมันช้าบางทีอะนะนิดหน่อย ดูกันนะครับ เจอบอสนะก็แตกได้ เติบเติบปึ๊บเติบเติบเจาะ buff นะ ปึ๊บ จริงๆ อันนี้ลำดับของเจ้าหมานี่น่าจะแบบว่ายังไม่ถูกเลยนะ จึ๊ดๆ ตึ๊บๆก็จืดโอเค อันนี้อาจจะเร็วขึ้นนิดหน่อยนะครับเล็กน้อยเล็กน้อยนะ Spiritual Realm นะครับ ก็ ถามว่า เป็นยังไงบ้างกับตัวนี้นะ อันนี้อาจจะขอความเห็นเพื่อนๆด้วยนะว่าเอ้ยเป็นไงกับเฮฮาชินะ ในการลุยคือมันอาจจะใช้ลุยได้หลาย dungeon แต่ว่ามันต้องเปลี่ยนตัวประกอบรอบๆมันด้วยนะผมคิดว่านะครับ ก็โดยรวมเป็นตัวที่เขาแจกฟรีให้แหละ ช่วงนี้ก็อย่าลืมไปรับกันนะครับ ถามว่ากลางๆเป็นตัวที่ลุย dungeon ได้กลางๆ แต่เดี๋ยวเรามารออัปเดตกันแล้วกันว่าแบบเอ้ยมันมีทีมไหนที่มันทำความเร็วได้ขนาดนี้ ให้มันเร็วขึ้นได้บ้างนะ ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันยังตัวเนี้ยมันยังแบบ damage มันไม่สุด แล้วมันก็ใช้เป็นตัวเปิดเกราะแตก เอ้ยมันใช้เป็นตัวเปิดแบบเกราะแตกหรือแบบ buff ปีกแดง อาจจะยังไม่ได้ดีขนาดนั้นอะไรแบบนี้นะครับ ก็ใช้เฮฮาจิในการลด damage ในการลดเวลาในการผ่าน dungeon ได้บ้างนะก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วย เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย